ฮัลโหล สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นคลิปแรกของเรานะคะ วันนี้เราจะมา present สิ่งดีๆให้เพื่อนๆได้ฟังกัน หรือว่าจะฟังเป็นความรู้พิเศษก็ได้นะคะ พอดีเราเป็นคนที่แบบว่าเก่งภาษาต่างประเทศมากๆ โดยเฉพาะภาษาอังกฤษ นะคะ เราจะมาพูดให้ฟัง เราจะมาเล่าเรื่องราวแล้วก็สิ่งดีๆให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วฟังได้เลยค่ะ You say good living on the sleepy right, I like my dancing for content fair. Yeah, the then you change by between all the fruit that is left. And trick by we got the over time as clear. I go. At the very tell. Trinity i watch out remember say. Ore, the cheap mission. Okay. See you next clip. Bye. จบแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนรู้สึกอย่างไรในการฟัง มีสาระดีๆแบบนี้ก็จะเอามามอบให้เพื่อนๆฟังอีกนะคะ บ๊ายบาย Short day. Stay.